คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมปศุสัตว์กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆเลย และก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด เนื่องจากการเลี้ยงปศุสัตว์เช่นวัวแกะหมูเหล่านี้ค่ะใช้พื้นที่เยอะมากๆเลย ซึ่งสถิติโดยรวมของอุตสาหกรรมนี้ค่ะกำลังรุกคืบพื้นที่ป่าไม้อยู่ โดยเฉพาะในสหราชอาณาจักร นี่ยังไม่นับรวมกับการปลูกพืชผลต่างๆ เพื่อมาทำเป็นอาหารให้กับพวกมันด้วยนะคะ ที่ก็ได้ทำลายพื้นที่ป่าเขตร้อนแล้วก็ฆ่าชีวิตสัตว์ป่าไปจำนวนมาก นอกจากนี้ค่ะอุตสาหกรรมนี้ยังก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็มลพิษต่างๆเนี่ยสู่ชั้นบรรยากาศด้วย แต่จะทำยังไงให้อุตสาหกรรมเหล่านี้ค่ะชะลอการปล่อยมลพิษที่เยอะขึ้นเรื่อยๆทุกวันแบบนี้ลงนี่คือคำถามสำคัญที่นักเศรษฐศาสตร์กำลังหาคำตอบ และก็เป็นที่มาของการเก็บภาษีเนื้อสัตว์ที่ปลาจะพูดถึงในคลิปนี้ค่ะ คิดเห็นอย่างไรถ้ามีการเก็บภาษีเนื้อสัตว์เพื่อลดโลกร้อน Keep the world เมื่อโลกไม่ได้หยุดพัก เราจึงต้องรักโลก ในสหราชอาณาจักรค่ะเป็นกลุ่มประเทศหนึ่งที่มีอุตสาหกรรมปศุสัตว์เนี่ยขนาดใหญ่มาก ปล่อยมลพิษเยอะ แต่หลังจากมีการประชุมCOP26 นะคะ ก็เริ่มมีการวางแผนใหม่ๆ เพื่อบรรเทาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และหนึ่งในนั้นก็คือการเก็บภาษีเนื้อสัตว์นั่นเองค่ะ ภาษีเนื้อในที่นี้คือภาษีที่เก็บจากการรับประทานเนื้อสัตว์ในหมู่ประเทศร่ำรวย ย้ำนะคะว่าประเทศร่ำรวย เช่นงานวิจัยนี้ค่ะได้คำนวณในประเทศสหราชอาณาจักรนะคะ เพราะว่าอัตราการบริโภคเนื้อสัตว์ในประเทศเหล่านี้ค่ะไม่ได้ลดลงเลยในหลายปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีอาหารทางเลือกอื่นๆ เช่นเบอร์เกอร์ที่ทำจากเนื้อหรือว่า plant-based แบบนี้นะคะก็ไม่ได้ลดลงเลยแต่เพื่อลดการปล่อยมลพิษจากอุตสาหกรรมนี้ค่ะ ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดคือการเก็บภาษีโดยตรงจากเนื้อสัตว์ และก็ผลผลิตจากสัตว์ โดยพวกเขาเนี่ยแนะนำว่าราคาขายปลีกเฉลี่ยของเนื้อสัตว์ในประเทศผู้ร่ำรวยนะคะ จะต้องเพิ่มขึ้นประมาณ 35-56% สำหรับเนื้อวัว แล้วก็ 25% สำหรับสัตว์ปีก และ 19% สำหรับเนื้อแกะ และก็เนื้อหมูค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้ค่ะจะเป็นการสะท้อนต้นทุนด้านสิ่งแวดล้อมจากการผลิตนั่นเองยกตัวอย่างสเต็ก 1 ชิ้นค่ะ อยู่ที่ขนาดประมาณ 200 กรัม จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 118 บาท แต่ผู้บริโภคอาจจะต้องจ่ายเพิ่มเป็น 160 ถึง 180 บาทแทน นักวิจัยยังบอกอีกนะคะว่าการเก็บภาษีเนื้อสัตว์แบบนี้เนี่ยหากดำเนินการอย่างถูกวิธี ก็จะไม่เป็นการไปกดดันภาคครัวเรือนที่มีฐานะยากจน หรือว่าภาคอุตสาหกรรมให้มีการปรับตัวตามด้วย แล้วภาษีที่เก็บมาได้เนี่ยไปไหนพวกเขากล่าวว่าจะกระจายรายได้จากการเก็บภาษีนี้ค่ะไปยังประชากรทั่วโลก ในรูปแบบของการจ่ายเงินก้อนสม่ำเสมอในทุกปี ซึ่งคนที่มีรายได้น้อยค่ะก็อาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้น จากการเก็บภาษีเหล่านี้ ซึ่งมันก็คือการปฏิรูปภาษีนั่นเอง ประเด็นสำคัญคือคนจะยอมจ่ายค่าชดเชยเนี้ยจริงเหรอ เพราะว่ามันจะทำให้ราคาอาหารและก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ยมีราคาสูงขึ้น แน่นอนค่ะว่ามันก็เหมือนการหักดิบผู้บริโภคนะคะ ให้หันเหไปบริโภคอาหารอื่นๆแทนหากเนื้อสัตว์เนี่ยมีราคาแพงขึ้น สาเหตุที่ต้องเลือกประเทศร่ำรวยเป็นตัวอย่างของงานวิจัยนะคะ นั่นก็เพราะว่าประเทศเหล่านี้ค่ะใช้ทรัพยากรธรรมชาติไปมากกว่าใครเลย และเพื่อให้สิ่งแวดล้อมทั้งโลกเนี่ยดีขึ้น ประเทศเหล่านี้ค่ะจะต้องเข้ามารับผิดชอบในการจัดเก็บภาษีที่ตัวเองเนี่ยได้ถลุงทรัพยากรธรรมชาติไปนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะรายได้บางส่วนของภาษีนะคะ จะสามารถนำไปมอบให้กับเกษตรกรได้โดยตรงค่ะทำให้พวกเขาเนี่ยมีกำไรเพิ่มขึ้น ซึ่งเงินที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ค่ะจะสามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยไปดูแลส่วนอื่นๆได้ด้วย เช่น ที่ดิน การฟื้นฟูที่อยู่อาศัย หรือว่าการหาแหล่งรายได้ใหม่ๆ เช่น การผลิตเนื้อออร์แกนิกที่มีคุณภาพสูงจากปริมาณสัตว์ที่น้อยลง ซึ่งตรงนี้ค่ะจะช่วยลดการปล่อยมลพิษลงได้ด้วย หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเนื้อสัตว์มีหลากหลายรูปแบบมากๆ มากกว่าที่เรารู้จักว่าเนื้อตรงนี้มาจากส่วนนี้ของสัตว์ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ในปัจจุบันค่ะเนื้อและก็รสชาติเนี่ยสามารถปรุงแต่งได้ แล้วก็ทำจากพืชได้ หรือว่าจะทำจากสเต็มเซลล์ก็ได้ของเนื้อบางส่วนที่จะไม่สร้างความเจ็บปวดให้กับสัตว์ แล้วก็นำมาทำเป็นเนื้อก้อนใหญ่ได้ด้วย โดยที่คุณค่าของอาหารรสชาติและก็ปริมาณเนี่ยอย่างเท่าเดิม การเก็บภาษีเนื้อสัตว์ในประเทศร่ำรวยนะคะ ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นให้คนหันเหไปบริโภคอาหารที่มีคุณภาพมากขึ้น และก็ลดมลพิษได้ แต่เรื่องนี้ค่ะก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ เพราะว่าเขายังหาคำตอบไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่า จะสามารถจัดเก็บได้จริงไหม เพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของการบริโภคในชีวิตประจำวันไปแล้ว แล้วคุณล่ะคะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารและเนื้อหาดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะคะ และพบกับเรื่องราวสิ่งแวดล้อมทั่วโลกกับปลาได้ทุกวันพุธ เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมติดตามกันนะคะ